สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยันยันข่าวชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์กดนานๆกดยันยันกดเยอะๆนะคะ เดี๋ยวไปดูตรรกะขอทานของไอ้ไหลกันค่ะไอ้นี่มันเคยด่าไอ้พวยว่าเป็นขอทานออนไลน์แต่ไอ้ไหลนี่ขอทานออนไลน์ตัวจริง ตรรกะของมันบิดเบี้ยวจริงๆค่ะฟังแล้วคุณจะขำว่ามีคนเหี้ยๆอย่างนี้เลยเหรอ
เขามีเงิน แล้วอีเสียศูนย์อีเสียศูนย์นี้เขาก็ เข้าใจแล้วก็รู้เพราะคุยโทรศัพท์กัน เพราะคุยโทรศัพท์กัน เขาคุยโทรศัพท์กันแล้วก็รู้ว่าคนนี้มีเงิน อีหัวแดงมีเงิน อีหัวแดงเนี่ยมีเงิน แต่ว่าเวลาซื้อผ้าเขาจะโอนเดือนละครั้งทีละแสนสองแสนคืออีเมลีเนี่ยเมลีจะซื้อผ้าไว้ F F F แล้วก็เก็บไว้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  จากนั้นเนี่ย ถึงสิ้นเดือนเขาถึงจะโอน อีหัวแดงจะเป็นอย่างนั้น แล้วผมก็ เคยคุยกับอีเสียศูนย์แล้วว่าเฮ้ยคน F ของไป400,000 500,000ไปเป็นล้านเนี่ย มันเอาผ้า ไปแจกใครไหม สิ่งสำคัญอย่างหนึ่งที่เมลีเข้ามา F ของอยู่ในช่องของอีเสียศูนย์คืออะไรรู้ไหม คือไม่เคย F ของเหมือนชาวบ้านชาวช่องเขา F ของไม่เหมือนชาวบ้านชาวช่องเขาผมก็เริ่มจับไตแล้วผมก็ไม่ชอบผู้หญิงคนนี้มาตั้งแต่นั้นน่ะ คืออะไรรู้ไหมทุกท่าน F ของเนี่ย สมมุติว่าพี่หนูนา F ของแล้วก็บอกว่าส่งให้กับชาวบ้านชื่อคนนั้นชื่อคนนี้ ฝากไปให้กับคนนั้นฝากไปให้คนนี้เวลา F ของคือนี่คือคนที่อยากอุดหนุนแต่ฉันไม่จำเป็นต้องเอาของเลย คือ F ของแต่ว่าเอาไปให้คนนั้นคนนี้ จะเป็นอย่างนั้น แต่อีหัวแดงคือ F ของแล้วไม่มีการแจก F ของแล้วก็มีแต่เก็บไว้ตรงนั้น เพราะอะไรรู้ไหมทุกท่าน เพราะเขา F ของไป100,000 บาท เวลาเขาเอาไปขายอยู่ต่างประเทศเนี่ย มันจะได้สมมติว่า F ของมาผืนละ800ถ้าไปขายอยู่ต่างประเทศผืนละ 1,500 2,000 3,000 ได้เลย แล้วก็เอ่ยชื่อว่านี่คือผ้าคาม จากร้านของอีเสียศูนย์ แล้วเขาก็จะพอใจซื้อผืนหนึ่งผืนละ 3,000 ท่านลองคิดดูว่าซื้อ 100,000 กำไร 200,000
เป็นไงคะ เห็นตรรกะของไอ้ขอทานออนไลน์ตัวนี้ไหมคะ F ของไม่เหมือนคนอื่น บอกว่าคุณเมรีเนี่ย F ของไม่เหมือนคนอื่น คนอื่นเขา F แจก แต่นี่ F แล้วเอาผ้า เฮ้ยเขาซื้อของ เขาซื้อแล้วเขาจะให้ใครหรือจะเก็บไว้เองมันเป็นเรื่องของเขาไหม ผมเลยมองแปลกๆเนี่ย มันต้องเอาไปขายต่ออย่างนู้นอย่างนี้ได้กำไร เอาไปอวดที่ต่างประเทศว่านี่เป็นผ้ามาจากร้านผ้า ของแม่น้องชมพู่อย่างนู้นอย่างนี้เอาไปขายต่อปูโธ นี่ความคิดมันนะ ตกลงก็คือที่ไม่ชอบคุณเมรีก็คือว่าเขาซื้อของเยอะแล้วเขาไม่แจกครอบครัวมันเลย ครอบครัวมันพ่อแม่มันไม่ได้ของ ก็เลยโกรธไม่พอใจขอทานออนไลน์จนชินน่ะ จะหมูกระทะจะอะไรสักนิดสักหน่อย ก็ต้องให้ FC จ่ายให้ ก็อีกแค่อะไร1,000 2,000อะไรนะแผงโซลาร์เซลล์ไม่กี่สตางค์ก็ต้องรอให้ fucking ก้อยจ่ายให้ รอแต่ของ คนอื่นเขาทำทานมาให้เนี่ย วันนี้ออกมาพูดได้ยังไง ว่าคนนี้ F ของไม่เหมือนคนอื่นเขาไม่ปกติเลย ปกติคนอื่นเขา F แล้วเขาต้องแจกสิ นี่ F แล้วรอเอาของ แล้วยังมีดิฉันไม่ได้ตัดมาด้วย ยังมีช่วงนี้ขนาดอียานมันยังซื้อ F ของแล้วก็ให้ยายเลย ดิฉันไม่ได้เข้าไป F หรอกค่ะ ฝาก อี fucking ก้อยแม่หน้าอกไส้ของมึงนั่นแหละ ไปเลือกผ้าให้สักผืนหนึ่ง แล้วที่ซื้อให้ยายเพราะว่า หนึ่งตัวเองอยู่ ต่างประเทศ ส่งมาค่าส่งเท่าไหร่คุณรู้หรือเปล่า ผ้าผืนหนึ่งซื้อ900ถ้าจะส่งมาต่างประเทศค่าส่ง 1,000 ฉันไม่ได้อยากได้ แต่เห็นว่า ถ้าคุณยายได้ใช้ได้ห่มคงจะสวย ถึงได้ซื้อให้ อีกอย่างหนึ่งนะที่คุณเมรีเขา F ของแล้วเขาไปแจกบ้านมึงเขาอาจจะกลัวโดนของเอาไปเผาเหมือนกับที่ฉันโดนก็ได้ นะ ต่อไปนี้ใครจะกล้า F ของแล้วให้กระชานยายสมควรล่ะ ไม่รู้จะโดนเผาทิ้งเมื่อไหร่ ตัวอย่างมีมาให้เห็นแล้วค่ะ ตัวอย่างมีมาให้เห็น แต่เราเห็นสันดานของมันชัดเจน ว่าหิวเงินอยากได้ของฟรี ดิฉันไม่แน่ใจว่า ในช่วงที่พูดทำนองว่าอีเนี่ย F ของแล้ว ไม่เอาไปแจกคนอื่น แต่เอาไปขายราคาแพงๆ ผ้าผืนหนึ่งอาจจะขายได้ 3,000 อย่างนู้นอย่างนี้ อันนี้เป็นการทำให้คุณเมรีเสื่อมเสียไหม มันออกชื่อคุณเมรีชัดเจนนะคะ มีอีผมแดงอีเมรีชัดเจนค่ะ เพราะฉะนั้น ชี้ตัวออกตัวได้ ถ้าคุณเมรีคิดว่าฟังว่าตัวเอง ตัวเองเสื่อมเสียเนี่ยนะคะ ก็สามารถที่จะเอาผิดตามกฎหมายได้ใช้สิทธิ์ได้นะคะลองปรึกษากับสาวิตรีดูว่า จะให้ทนายทำแทนจะอะไรไหม จัดมันให้มันหายปากหมาให้มันรู้ว่าอะไรควรพูดอะไรไม่ควรพูดบ้าง แล้วตรรกะของมันเนี่ยกูไม่ชอบหน้าเขาเพราะเขาเอฟของแล้วเขาไม่แจกบ้านกู ไอ้ไหลพูดอย่างนี้นะมันทำให้คนกกอกเสื่อมเสียมากเลยนะเหมือนกับคนกกอกเนี่ยคอยแบมือรอของบริจาคอยู่ ไม่มีใครเขาคิดอะไรเหมือนมึงหรอกคนเขาซื้อแล้วเขาอยากให้เขาก็ให้เขาอยากแจกเขาก็แจกเป็นสิทธิ์ของเขา ไอ้นี่มาเกลียดขี้หน้าเขาเพราะเขาเอฟของแล้วไม่แจก อิจฉาว่าสาวิตรีขายของได้แต่ตัวเองขายไม่ดีตอนนี้ก็ไม่เอาอะไรมาขายแล้วเลิกขายแล้ว ซอยคลิปอย่างเดียว เน้นหาเงินจาก YouTube อย่างเดียวไม่มีอาชีพหรอกสิมึง ไม่มีอาชีพอื่นทำแล้วใช่ไหมมานั่งซอยคลิปมานั่งด่าคนนั้นทีคนนี้ทีนั่นก็ด่าเพื่อที่ จะให้ตัวเองได้เงิน ชั่วไปกว่านี้มีอีกไหมคะถามหน่อย ตรรกะแบบเนี้ยใครสั่งใครสอนสืบสันดานมาจากใคร คิดได้ยังไงว่าเขาเอฟของไม่เหมือนคนอื่นตลกมากเลยนะเป็นอะไรที่ เห็นเลยว่าเมื่อทำไมมันถึงไม่เจริญไอ้คนคนนี้ มันคิดจะบิดตรรกะอะไรมันคิดจะว่าอะไรใครมันก็บิดไปเรื่อยเอาไปคิดเป็นล่ำเป็นสันอุ้ยอีนี่มันแปลกแล้วมันเอฟของมันไม่แจกมันต้องเอาไปขายค้ากำไรเกินควรพวกเธอเวลาเธอไปซื้อของมาถูกๆเธอก็เอามาขายแพงเหมือนกัน โดยอาศัยว่านี่นะฉันเป็นน้าของน้องชมพู่ จริงไหม ไปเอาของปลาถูกๆมา ห่อหนึ่ง10 บาทซื้อยกมาหน่อยแล้วก็มาขายทีนึง ในราคาแพงๆเพราะถือว่า FC ซื้อเพราะว่าฉันเป็นน้าของน้องชมพู่ แต่พอคนอื่นถ้าคิดว่าเขาจะทำบ้างไม่ได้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  หลานฉันตายฉันต้องหากินคนเดียวคนอื่นจะมาหากินกับชื่อเสียงหลานฉัน แต่คุณเมลีเขาไม่ได้เอาไปขายแล้วค่ะเขาอาจจะเป็นคนที่ชอบเก็บสะสมผ้าหรือมีครอบครัวที่ชอบอยากใช้ผ้านี้ เขาอาจจะไปแจกคนในครอบครัวของเขาดีกว่ามาแจกคนอื่นไปแจกครอบครัวไอ้ไหลเดี๋ยววันดีคืนร้ายพอไปชอบกันมานั่งด่าอีหัวแดงเดี๋ยวมันก็ไปยึดผ้าจากพ่อผ้าจากแม่มันเอามาจุดไฟเผาอีกหรอก จริงไหมคะตัวอย่างมีแล้วนี่ เพราะฉะนั้นไอ้ไหลยิ่งพูดยิ่งแสดงความโง่แสดงความเห็นแก่ตัวแสดงความงกออกมา ขอทานออนไลน์ตัวจริงเนี่ยไอ้พวยมันขอแล้วมันยังได้เยอะนะได้ทีเป็นหมื่นเขาเทปูนให้ตรงนั้นตรงนี้เป็นแสนเขาจ่ายให้เลยซื้อที่ให้เลยอย่างนู้นอย่างนี้ แต่มึงนี่ขอทีกระจอกจริงๆได้หมูทะ ได้หมูทะโอ้โห เป็นขอทานออนไลน์ชั้นต่ำมากๆด้วย